คุณแม่จุลธิดานะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยลูกเรียนออนไลน์ก็อยู่หน้าจออยู่แล้วค่ะ แต่ช่วงระหว่างพักจากวิชานึงจะไปเรียนต่ออีกวิชานึงเนี่ยเขาก็ยังเล่นเกมอีก ก็คือยังอยู่หน้าจออีก อันนี้คือควรปล่อยให้ทำไหม หรือว่าไอ้ช่วงพักมันมันควรจะต้องบริหารจัดการเรื่องการอยู่หน้าจอยังไงคะ การใช้เวลาหน้าจอ
โอเคค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ การที่อยู่หน้าจอนานๆเนี่ยมันมีผลมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้สายตาเนี่ยมันล้า เหมือนที่เราเองก็เข้าใจเนาะ ตา ตาที่ล้าเนี่ยเนื่องจากเวลาที่เราโฟกัสหน้าจอเนี่ยเราจะไม่ค่อยกระพริบตา ตามันจะแห้งลง แล้วก็กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันก็จะล้า มันจะทำให้เรารู้สึกปวดตา แล้วก็จะตามันจะพร่าด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ค่ะ เขาก็จะใช้หลักเนาะ หลักจะใช้คำว่า ยี่สิบ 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 ค่ะหมายถึงว่าจริงๆการมองหน้าจอเนี่ยควรจะมองแค่ ยี่สิบ นาที จากนั้นเนี่ยควรจะต้องพัก คำว่าพักเนี่ยหมายถึงว่าให้เด็กเนี่ยฝึกมองระยะไกลประมาณ ยี่สิบ ฟุต ประมาณ ยี่สิบ ฟุตก็คือประมาณ เอ่อ เอ่อ ห้อง ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้มองไกลๆเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ วินาที ยี่สิบ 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 หมายถึงมองไกลๆให้เขา คือกล้ามเนื้อตาที่มันมองใกล้เนี่ยมันเป็นคนละกล้ามเนื้อตากับที่มองไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝึกเอ่อกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อที่มองใกล้เนี่ยมันได้พัก แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อตาที่มองไกล เพราะฉะนั้นก็จะใช้หลัก ยี่สิบ ทุก ยี่สิบ นาทีจะต้องพักมองไกลประมาณ ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที อันนี้คือวิธีแรกค่ะ กับวิธีที่สองเนี่ยต้องฝึกให้แบบ เอ่อ อาจจะเล่นเกมกระพริบตาก็ได้ นับกระพริบตาไหนเรามากระพริบตากัน
อ๋อบริหาร
ใช่ กระพริบตาเด็กอนุบาลเนี่ยค่ะ นับ หนึ่งถึงสิบ กระพริบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่ามัน มัน มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อตาส่วนอื่นๆได้ทำงานบ้าง เพราะฉะนั้นการพักสายตาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือหลังจากเรียนหน้าจอแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะไปดูจอต่อ ควรจะมีกิจกรรมอื่นให้เด็กได้ทำค่ะ
อย่างนี้มีนาฬิกาปลุกเล็กๆ หรือว่ามีอะไรเตือนเล็กๆได้ไหมคะว่าอ่ะเนี่ยตรงนี้ถึงเวลาให้ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายกระพริบตานิดหน่อย
ใช่ค่ะ ก็จริงๆตรงนี้ถ้าคุณครูเอาไปประยุกต์จะดีมากนะคะ คุณครูก็มันจะทำให้เด็กสนุกขึ้นด้วยนะ อ้าว เด็กๆ เดี๋ยวเรามากระโดดกันดีกว่า ชวนเขากระโดด ชวนเขาไหนใครทำท่าเป็นลิง ให้เขาทำท่า ไหนใครจะทำท่าเป็นอะไรตรงนี้ค่ะ พอเด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายเขาจะสนุกขึ้น แล้วก็ชวนเขาบริหารสายตาค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการที่คุณครูสามารถทำได้